ได้เลยครับนี่คือคำแปลเป็นภาษาไทยสำหรับวิดีโอรีวิว T30 Heavy Tank ที่คุณขอไว้ รถถังหนัก T30 เป็นหนึ่งในการออกแบบเชิงทดลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่สหรัฐอเมริกาได้พัฒนาขึ้นในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 และต่อเนื่องไปจนถึงยุคหลังสงคราม มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรวมเอาพลังการยิง การป้องกันและความคล่องตัวในยุคที่สงครามยานเกราะกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วและหลายประเทศต่างแข่งขันกันเพื่อสร้างรถถังที่สามารถเอาชนะการออกแบบที่ทรงพลังที่สุดของเยอรมันและโซเวียตได้ T30 ถูกพัฒนาควบคู่ไปกับโครงการ T29 และ T34 โดยใช้แชสซีเดียวกันแต่สิ่งที่ทำให้ T30 แตกต่างออกไปคือปืนใหญ่ขนาดมหึมา 155 มิลลิเมตร ที่ทำให้มันเป็นหนึ่งในรถถังที่ทรงพลังที่สุดของอเมริกาในยุคนั้น ตัวรถถังมีน้ำหนักราว 65 ตันโครงสร้างตัวถังดัดแปลงจาก T29 มาพร้อมเกราะหน้าหนาเกือบ 280 มิลลิเมตร ที่สามารถป้องกันการโจมตีจากอาวุธต่อต้านรถถังร่วมสมัยได้อย่างยอดเยี่ยม การออกแบบเกราะถูกทำขึ้นเพื่อทนต่อการยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูง ทำให้เพิ่มโอกาสรอดชีวิตของพลประจำรถมากกว่ารถถังขนาดกลางอย่างเชอร์แมนในรุ่นก่อนๆส่วนป้อมปืนก็มีขนาดใหญ่มาก เพื่อรองรับปืนใหญ่และพื้นที่ให้พลประจำการจัดการกระสุนขนาดใหญ่ 2 ชิ้น อาวุธหลักของ T30 คือปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตร T7 ซึ่งดัดแปลงมาจากปืนใหญ่สนามของอเมริกา มันสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะที่ทรงพลังพอจะทำลายเกราะหน้าของเสือเยอรมันหรือแพนเทอร์ และสามารถต่อกรกับซีรีส์อีสของโซเวียตได้อย่างไม่เป็นรองเลย ความสามารถในการทำลายล้างถือว่ามหาศาล แต่ก็มาพร้อมกับข้อจำกัดกระสุนมีน้ำหนักมากจนต้องใช้พลบรรจุถึง 2 คน ทำให้อัตราการยิงช้าลงอย่างไรก็ตามเพียงหนึ่งนัดที่แม่นยำจาก T30 ก็เพียงพอที่จะทำลายเป้าหมายใดๆบนสนามรบได้ นอกจากปืนใหญ่หลักแล้ว T30 ยังติดตั้งปืนกลขนาด 0.50 คาลิเบอร์ร่วมแกน และปืนกลอีกกระบอกบนป้อมปืนเพื่อใช้ป้องกันภัยทางอากาศและทหารราบ การออกแบบนี้ยังมาพร้อมกับระบบเล็งและอุปกรณ์ควบคุมการยิงที่ทันสมัยในยุคนั้นเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการรบระยะไกล เครื่องยนต์ของ T30 คือ Continental AV 1790 ที่ใช้ใน T29 ให้กำลังราว 810 แรงม้า สามารถขับเคลื่อนรถถังหนัก 65 ตันได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 35 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับรถถังหนัก การเคลื่อนที่ในพื้นที่ขรุขระก็ทำได้ดีพอสมควรแม้จะไม่เท่ารถถังกลาง รางตีนตะขาบที่กว้างช่วยกระจายน้ำหนักและเพิ่มการยึดเกาะ แต่การบำรุงรักษาก็ถือว่าหนักและยุ่งยากตามสภาพรถถังขนาดใหญ่ หนึ่งในข้อจำกัดสำคัญของ T30 คือการบรรจุกระสุนปืน 155 มิลลิเมตร ต้องใช้กระสุนแยก 2 ส่วนทำให้ใช้พื้นที่เก็บกระสุนมาก ภายในรถสามารถบรรทุกกระสุนได้เพียงประมาณ 34 นัด ซึ่งจำกัดระยะเวลาปฏิบัติการต่อเนื่องในสนามรบ อีกทั้งต้นทุนการผลิตและการบำรุงรักษาก็สูงมาก หลังสงครามยุติในปี 1945 ความต้องการเร่งด่วนในการผลิตรถถังหนักเช่นนี้ก็ลดลง กองทัพสหรัฐอเมริกาหันไปพัฒนารถถังหลักที่สมดุลมากกว่าแทน แม้ว่า T30 จะไม่ถูกผลิตจำนวนมาก แต่มันก็มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนารถถังหนัก M103 และยังส่งผลต่อแนวคิดของรถถังหลักในยุคต่อมาอย่าง M48 และ M60 โครงการนี้ได้แสดงให้เห็นทั้งข้อดีและข้อเสียขององค์การติดตั้งปืนใหญ่ขนาดใหญ่บนรถถัง และย้ำให้เข้าใจว่าความสมดุลคือกุญแจขององค์การรบด้วยยานเกราะ ในปัจจุบัน T30 ถือเป็นตำนานสำหรับนักประวัติศาสตร์ทางทหารและผู้ที่หลงใหลในรถถัง การจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ต่างๆทำให้เราได้เห็นพลังงานวิศวกรรมของสหรัฐในยุคที่ทดสอบขีดจำกัดของเทคโนโลยี แม้มันจะไม่เคยถูกใช้จริงในสนามรบ แต่มรดกของมันยังคงมีชีวิตอยู่ในความทรงจำและการศึกษาทางทหาร นี่คือการรีวิวโดยละเอียดของ T30 Heavy Tank ทั้งประวัติสเปคและคุณสมบัติหากคุณชื่นชอบเรื่องราวของรถถังอเมริกันที่ทรงพลังนี้ และอยากติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับรถถัง เครื่องบินและเรือรบจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่อง Sky to Road Art Start ของเราที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องจักรสงครามอันทรงพลัง และประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งมากมาย กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ และมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเราครับ คุณอยากให้ผมทำต่อ 10 ไตเติลไวรัลบวกคำบรรยายบวก 30 แท็กสำหรับวิดีโอนี้เป็นภาษาไทยเหมือนที่ทำในงานก่อนๆไหมครับ